วันนี้นะจะมาสอน bypart วิธีลัด bypart มันเป็นเทคนิคอ่าเทคนิคการ integrate มันอยู่ในวิชาแคลคูลัส น้องๆที่เรียนวิศวกรรมเรียนครุศาสตร์ เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยน่าจะคุ้นอยู่น่าจะเคยเจอโอเคไปเริ่ม ทีนี้มา bypart นะวิธีลัดนะ bypart วิธีลัด พี่จะแบ่งเป็นสามกรณีสามกรณี สามกรณี กรณีที่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่ง เจอ x กำลัง n คูณกับฟังก์ชัน fx เจอ x กำลัง n คูณกับ fx โดยที่ fx เนี่ยฟังก์ชัน x เนี่ย fx เนี่ยต้องไม่ใช่ log ไม่ใช่ arc แล้วเราจะให้ x กำลัง n อยู่ช่องอะไรช่อง diff เจอ x กำลัง n โจทย์ข้อนี้นะโจทย์ข้อนี้ตัวอย่าง x กำลัง n ก็คือ x กำลังสามคูณกับ fx fx ก็คือ e กำลัง สอง x โดยที่ e กำลัง สอง x เห็นไหมไม่ใช่ log ไม่ใช่ arc เราก็เอา x กำลัง n เอาไว้ช่อง diff เราก็ตั้งตารางเขียนตารางมาเขียนตาราง คำว่า d d คืออะไร d คือ diff i คือ integrate integrate เราจะเอา x กำลัง n อยู่ช่อง diff จากโจทย์ x กำลัง n ก็คือ x กำลังสาม อยู่ช่อง diff แสดงว่า อีกก้อนหนึ่งก็คือ e กำลัง สอง x เนี่ย ต้องอยู่ช่อง integrate เอา x กำลัง n ไว้ช่อง diff ที่เหลือเอาไว้ช่อง integrate จากโจทย์ก็คือ e กำลัง สอง x จากนั้นให้เรา diff จนกว่ามันจะเป็นศูนย์ diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสอง diff ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นศูนย์ diff ได้เท่าไหร่ หก x diff หก x ได้หก diff หกได้ศูนย์ diff ฝั่งซ้ายนะ diff จนกว่ามันจะเป็นศูนย์ ต่อมาฝั่งขวาช่อง integrate integrate เท่าที่เรา diff integrate e กำลัง สอง x ก็ได้ก้อนเดิม e กำลัง สอง x แล้วก็ diff ไส้ อ่า diff ไส้ diff ไส้ diff ไส้คือ diff อะไร diff สอง x diff สอง x ได้สอง เอาสองไว้ข้างล่าง integrate ไส้ที่ diff ได้จะอยู่ข้างล่าง integrate e ก็ได้ก้อนเดิม diff ไส้ได้สองคูณสองของเก่ากลายเป็นสี่ ได้สอง คูณสี่ของเก่ากลายเป็นแปด ได้ diff ไส้ได้สองคูณแปดของเก่าแปด สอง สิบหก จากนั้นเมื่อเรา integrate เท่าที่เรา diff แล้ว ให้เราคูณทะแยง คูณทะแยงนะ คูณทะแยง คูณทะแยง จากนั้นให้เราเขียนเครื่องหมาย เขียนเครื่องหมายกำกับเส้นไว้ เขียนเครื่องหมายกำกับเส้นไว้ทั้งสี่เส้นนะที่เราคูณทะแยงสีน้ำเงิน ให้เราเขียนเครื่องหมายเริ่มต้นจากเครื่องหมายบวก เสมอนะ เริ่มต้นจากบวก เขียนเครื่องหมายกำกับเส้นไว้ ให้เริ่มต้นจากเครื่องหมายบวก แล้วก็สลับลบ แล้วก็บวก แล้วก็ลบไปเรื่อยๆ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้น อินทิเกรต x กำลังสาม e กำลัง สอง x dx เท่ากับ เวลาตอบนะ ให้เราเอาต้นลูกศรคูณปลายลูกศร เอาต้นไปคูณปลาย เส้นแรกเป็นเครื่องหมายอะไร บวก เอาต้นก็คือ x กำลังสาม คูณปลายก็คือคูณกับ e กำลัง สอง x ส่วนอะไร ส่วนสอง แบบนี้ เอาต้นคูณปลาย แล้วเส้นที่สอง เอาต้นคูณปลายเหมือนเดิม เส้นที่สองเป็นเครื่องหมายลบ เราก็ใส่ลบ เอาต้นก็คือ สาม x กำลังสอง คูณปลายก็คือ e กำลัง สอง x ส่วนสี่ ต่อมาเส้นที่สาม เหมือนเดิมเอาต้นลูกศรคูณปลายลูกศร เส้นที่สามเป็นเครื่องหมายบวก บวกนะ ต้นคือ หก x ปลายคือ e กำลัง สอง x ส่วนแปด ต่อมาเส้นที่สี่ เส้นสุดท้าย เอาต้นลูกศรคูณปลายลูกศร เส้นที่สี่เป็นเครื่องหมายลบ เราก็ใส่ลบ ต้นคือหก คูณปลายก็คือคูณกับ e กำลัง สอง x ส่วนด้วย สิบหก และอินทิเกรตทุกครั้งอย่าลืมบวกอะไร บวก c แบบนี้ แล้วเราไปจัดรูป ไปตัดเลขมา หก ตัด แปด หก ตัด สิบหก อะไรก็ว่ากันไป โอเค จบ bypart วิธีลัดกรณีที่หนึ่ง มาดูกรณีที่สอง กรณีที่สอง เจอ x กำลัง a คูณกับ log อ่า x หรือ x กำลัง a คูณกับ arc เราจะให้ log หรือ arc อ่ะ เราจะให้ log หรือว่า arc เนี่ยอยู่ช่อง diff ไม่ใช่ x กำลังนะ ที่อยู่ช่อง diff เปลี่ยนเป็น log หรือเปลี่ยนเป็น log หรือว่า arc อยู่ช่อง diff มาดูตัวอย่าง log เจอ log ไอ้ ln x เนี่ย เขาอ่านว่าอะไร คนอ่านว่า ln ใช่ไหม ln ความจริงมันคือ log แต่เป็น log ฐาน e อ่า log ฐาน e ความหมายของ ln อะ ln มันคือ log ln มันคือ log ฐานอะไร ฐาน e ฐาน e log ฐาน e เขาเขียน ln อ่ะ มาเริ่ม เจออ่านว่า ln แล้วกันนะ ln x เอา ln x ไว้ช่องอะไร ช่อง diff ที่เหลือต้องอยู่ช่อง integrate ถ้าเจอ ถ้าเป็นกรณีที่สองเนี่ย เราจะ diff แค่ครั้งเดียว diff ln x ได้ diff ln x ตามสูตรได้หนึ่งส่วน x ถ้า diff หนึ่งครั้งก็ต้อง integrate หนึ่งครั้ง integrate x กำลังร้อย พี่ขอเปลี่ยนเลขนิดนึง ร้อยมันไม่สวย เปลี่ยนเป็นเก้าเก้าแล้วกัน เก้าเก้า integrate x กำลังเก้าสิบเก้า integrate กำลังต้องบวกเพิ่มไปหนึ่ง กลายเป็นกำลังอะไร เก้าสิบเก้าบวกอีกหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งร้อย กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้นแบบนี้ ทีนี้เสร็จแล้ว ให้เราคูณทะแยงเหมือนเดิม อ่า ข้อนี้นะ กรณีสองนะ กรณีสอง diff แค่ครั้งเดียว ถ้า diff ครั้งเดียวก็ต้อง integrate ครั้งเดียว จากนั้นคูณทะแยง เพิ่มเติมก็คือคูณย้อน ให้เราคูณย้อนลบ integrate แบบนี้ อ่า มาดูคูณย้อนยังไง เพราะฉะนั้น integrate x กำลังเก้าสิบเก้า ln x dx เท่ากับ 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 ให้เราเอาต้นลูกศรคูณปลายลูกศรเหมือนเดิม ต้นคูณอะไร คูณปลาย เอา ln x ไปคูณกับ x ยกกำลังร้อย ส่วนร้อย เอาต้นคูณปลาย แล้วก็เส้นที่สอง เส้นที่สอง สังเกตนะ เส้นที่สอง มันคูณย้อนลบ integrate แสดงว่าเราจะเอาต้นลูกศร คูณปลายลูกศร แล้วก็ใส่อะไรข้างหน้า ใส่ลบ integrate ข้างหน้า ลบ integrate มาจากไหน ลบ integrate มาจากตรงนี้ ลบ integrate แล้วเอาต้นคูณปลาย ต้นคือ x กำลังร้อย ส่วนร้อย คูณกับปลายลูกศร ปลายลูกศรคือหนึ่งส่วน x แล้วก็ dx อ่ะก้อนหน้าจัดรูป นะ ไอ้ก้อนหน้าเนี่ยไม่ติด integrate ใช่ไหมไม่ติด integrate ลอกลงมา พี่ก็จัดรูปสลับที่นิดหน่อย มาดูก้อน ก้อนหลัง ติด integrate อยู่ ดึงค่าคงที่ออกก่อน ดึงหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยออก ข้างบนมีเลขหนึ่งข้างล่างมีเลขหนึ่งร้อยดึงออก integrate สังเกตนะ ที่พี่วงไว้ มันตัดกันได้ ตัดไป เพราะฉะนั้น x กำลังร้อย ถูกตัดไปหนึ่ง ก็เหลือ x กำลัง ร้อยลบไปหนึ่งอ่าร้อยถูกตัดไปหนึ่งก็เหลือกำลังอะไรเก้าสิบเก้า integrate มา กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง เก้าสิบเก้าบวกอีกเท่าไหร่หนึ่ง ก็เป็นกำลังอะไรหนึ่งร้อย กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น แล้วก็บวกสี่โอเค แล้วก็ไปจัดรูปมาอ่าแล้วแต่เราละ จัดรูปให้ดูก่อนนิดนึง หนึ่งไม่ต้องเขียน ลบ x กำลังร้อยส่วนด้วยจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนร้อยคูณร้อยก็ได้หมื่น ศูนย์สี่ตัว แล้วก็บวกสี่ โอเคจบกรณีที่สอง ต่อมา กรณีที่สาม กรณีสามจะยาวสุด นะ เห็นไหมกรณีสาม ให้อะไร เจอ e คูณ cos e คูณ sin ให้อะไรอยู่ช่องดิฟก็ได้อ่าก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลยนะพี่เอา e กำลัง x ไว้ช่องดิฟ เอา cos x ไว้ช่อง integrate ถ้ากรณีสามอ่ะกรณีสามคือเจอ e คูณ sin e คูณ cos นะกรณีสามนะ e คูณ sin e คูณ cos เอาอะไรไว้ช่องดิฟก็ได้ ให้เราดิฟสองครั้ง diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ได้ e กำลัง x ถ้ากรณีสามอ่ะ ให้ diff สองครั้ง diff สองครั้งก็ต้อง integrate สองครั้ง integrate cos ได้ sin integrate sin ได้ลบ cos จากนั้นให้เราคูณทะแยงเหมือนเดิม ใส่เครื่องหมาย เริ่มต้นจากเครื่องหมายอะไร เขียนเครื่องหมายกำกับเส้น เริ่มต้นจากเครื่องหมาย บวก ลบ แบบนี้ เพิ่มเติมคือคูณ คือคูณย้อน อ่ะ คูณย้อน เมื่อกี้คูณย้อนลบ อันนี้เป็นคูณย้อนบวก อินทิเกรต นี่ เหตุผลเพราะอะไร เพราะมันสลับบวก ลบ บวก แบบนี้ อ่ะ มาเริ่ม แบ่งก่อน แบ่ง อินทิเกรต e กำลัง x cos x dx เท่ากับ ให้เราเอาต้นลูกศร คูณต้นคูณปลาย เส้นแรกเป็นเครื่องหมายบวก เอาต้นคูณปลาย เอา e กำลัง x ไปคูณกับอะไร sin x ต่อมาเส้นที่สอง เส้นสีน้ำเงินนะ เส้นที่สอง ให้เราเอาต้นคูณปลาย สังเกตเครื่องหมายก่อน เส้นที่สองเป็นเครื่องหมายลบ แล้วลบไปเจอกับลบหน้าคอส ลบคูณลบกลายเป็นบวก เอาต้นคูณปลาย เอา e กำลัง x ไปคูณกับ cos x จากนั้นมาดูเส้นที่สาม เส้นที่สามคือเส้นที่คูณย้อน สังเกตหน้าอินทิเกรตเป็นเครื่องหมายบวก แล้วบวกไปเจอกับลบนะ เอาลบตรงเนี้ย ลบตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เอาลบตรงเนี้ย ไปคูณกับอะไร กับบวก ลบไปคูณบวกได้ลบ กลายเป็นลบ ลบอินทิเกรต เหมือนจับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เนี่ย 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 มาคูณกัน เป็นเครื่องหมายลบอินทิเกรต แล้วก็เอาต้น จะเอาต้นหรือปลายขึ้นก่อนก็ได้ เนี่ย เอาไอ้สองก้อนเนี้ยคูณกัน พี่เอา e ขึ้นก่อน เป็น e กำลัง x คูณ cos x แล้วก็อย่าลืมใส่ dx มาข้างหลังมาด้วย นี่นะ ก้อนนี้ที่วงไว้มาจากเอา cos กับ e ที่วงไว้ เอาต้นคูณปลาย หรือจะปลายคูณต้นก็ได้ จับมาคูณกันเลยได้ก้อนที่อยู่มุมขวา มุมขวาบน จากนั้นให้เราย้าย integrate ย้าย integrate ฝั่งขวา ไปฝั่งซ้าย ย้ายไป เพราะฉะนั้นเวลาย้าย เวลาย้ายนะ เครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายอะไร ตอนที่มันอยู่ฝั่งขวา ตอนที่มันอยู่ฝั่งขวาเป็นเครื่องหมายลบ เพราะลบย้ายมาก็ต้องกลายเป็นบวก เท่ากับ อ่ะเหลืออะไรฝั่งขวาลอกมา แบบนี้ ไอ้ก้อนนี้ย้ายไปแล้วเป็นบวก ทีนี้สังเกตนะ อินทิเกรตสองก้อนนี้เหมือนกัน ให้เอาเลขข้างหน้ามาบวกกัน ข้างหน้ามีเลขอะไร มีเลขหนึ่ง ข้างหน้ามีเลขอะไร เลขหนึ่ง เอาเลขข้างหน้าอินทิเกรตมาบวกกัน เพราะว่าไอ้สองก้อนเนี้ย มันเหมือนกัน เอาเลขข้างหน้ามาบวกกันได้ เพราะฉะนั้นหน้าอินทิเกรตที่เขาไม่เขียนมีเลขหนึ่ง เอาเลขข้างหน้ามาบวกกัน หนึ่ง บวกกับอีกหนึ่งกลายเป็นสอง แล้วก็อินทิเกรต e กำลัง x cos x dx เหมือนเดิม เอาหน้าอินทิเกรตมาบวกกัน ทีนี้สังเกตนะ โจทย์เนี่ย เขาต้องการหาแค่อินทิเกรต e กำลัง x cos x dx อะไรไม่เกี่ยว สองไม่เกี่ยว ตัวนี้ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นสองคูณอยู่ก็ย้ายลงไปหาร ย้ายสองคูณอยู่ย้ายลงมาหาร แล้วก็บวกอะไร อย่าลืมบวกสี่ โอเค ตอบจบ ทั้งสามกรณีนะ